สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับ ก็วิดีโอนี้ผมอยากจะมาแชร์เป็นวิธีการทำ Organize Chart นะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะมาเป็นแบบซับซ้อนนะครับนะ เห็นว่าเนี่ยแผนผังด้านซ้ายนี้เลยนะค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็จะมีแบบตำแหน่งมาด้วยเนาะนะครับ เหมือนจะมีบางท่านเคยถามมาว่าถ้าเกิดผมเคยมีแชร์ไว้ใช่ไหมครับไอ้วิธีการทำ Organize Chart แบบไวๆเนาะที่เราใช้ Smart Art กัน ก็ตัวอย่างนี้จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีชื่อมีตำแหน่งเข้ามาด้วยเนาะเห็นไหมครับทุกชื่อจะมีตำแหน่งนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับผมมาใช้ตัววิธีเดิมก็คือที่ว่าทำใน bullet point นี่แหละแล้วก็ใช้เป็น Smart Art แปลงไปนะครับก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเดี๋ยวจะแชร์วิธีเขาเรียกการทำจนมันเป็นแบบเนี่ยเป็นแผนผังด้านซ้ายนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันนะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนะครับ ตัวรายชื่อนี้นะ เดี๋ยวผมจะก๊อปไปอีกสไลด์หนึ่งแล้วกันนะครับผมมาวางในหน้านี้แทนนะ เดี๋ยวผมจะขอ เอาตัวแท็บเนี่ยกลับมาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขอตัวแท็บเนี้ยเอากลับมาเป็นแบบเดิมนะ หลักการทำเราจะเหมือนเดิมนะครับ คือเราจะกดแท็บเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ เราจะกดแท็บเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้นะเดี๋ยวผมขอเอาเขาเข้ามาก่อนนะครับโอเคครับ ก็อันนี้ผม ได้เป็นรายชื่อนะ สมมติเนี่ยทุกคนถ้ามีตัวอย่างเวลาทำลอง adapt ดูนะครับ ก็จะเป็นรายชื่อแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอก๊อปตัวอย่างมาไว้ด้วยนะครับ ให้เห็นเป็นแบบนี้นะ หลักการเนี่ยนะครับ คือเราจะเอารายชื่อทั้งหมดนะครับ มาไว้ใน กล่อง text box แล้วใส่ bullet เหมือนเดิมนะครับ โดย bullet เนี่ยจะมีอยู่เฉพาะบนหน้าชื่อนะ ผมจะให้ตัวแทนชื่อเนี่ยเป็นคำว่า PowerPoint Boy นะ เดี๋ยวจะมีแบบ 1 2 3 4 อะไรก็ว่าไป นะครับ bullet จะอยู่เฉพาะตัวชื่อนะครับนะ ตำแหน่งเนี่ยไม่ต้องมี bullet ก็ได้นะครับนะ ไม่ต้องมีเลยครับนะ แล้วก็วิธีนะครับ สมมติใครก๊อปมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดกดใส่ bullet ครั้งแรกเนาะ แล้วมันเกิดมันมี bullet ติดมาด้วยนะครับ แบบเป็นแบบเช่นแบบเป็น bullet ติดกัน2 2จุดอย่างเงี้ย วิธีคือให้เราเนี่ยกดลบขึ้นไปนะครับ แล้วเราให้เราเบิ้ลบรรทัดโดยการถ้ากด enter อย่างเดียวเนี่ยมันจะขึ้นจุดแบบนี้เห็นไหมครับ เป็น bullet ให้เรากด shift enter นะครับ ปุ่ม shift บนคีย์บอร์ดแล้วก็ enter นะครับ กด shift enter นะ มันจะเป็นการเบิ้ลบรรทัดใหม่โดยที่ไม่มี bullet ให้นะครับ ก็ทำแบบนี้นะ คือเนี่ยให้ได้แบบนี้ ก็คือมีเนี่ยตามนี้เลยนะครับ คือเป็น bullet แค่เฉพาะชื่อนะ ตำแหน่งไม่ต้องมี แต่ชื่อตำแหน่งก็คือต่อกันได้นะครับ ทีนี้มาดูกัน ผมจะให้เป็นแบบนี้ทุกคนลองดูแผนผังมันจะซับซ้อนใช่ไหม ด้าน3บนเนี่ย3อันบนนะ ผมให้ตัวแทนเป็นคำว่า director นะครับ ตรงนี้ผมให้แทนเป็น CEO นะ เพื่อความเห็นชัดผมจะเปลี่ยนสีนะ เดี๋ยวใช้สีตามเขาเลยนะ เดี๋ยวผมใช้สีตามเขาเลย อ่ะ อันนี้เป็นสีเทาอ่อน ประมาณนี้นะนี่ director เป็น3อันนี้ แล้วก็ CEO เนี่ยเป็นสีแดง นะครับ ให้ทุกคนเห็นชัดๆอ่ะ นี่สีแดง แล้วก็ตำแหน่งเนี้ยเราลงมาผมจะสมมติขึ้นมานะ ทุกคนว่าให้มันเป็นตำแหน่ง เอาเป็นแผนกแล้วกันเนี่ยมี production manager ก็คือเนี่ยเป็น production แล้วก็มีทีม R&D manager มีทีม marketing แล้วก็เป็นสุดท้ายเป็น accounting ก็เดี๋ยวผมจะใส่สีนะครับ แยกไปนะ ก็อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนใช่ไหมครับ โดยที่ ผมเนี่ยพอดีผมแบ่งก้อนมาแล้วนะ ผมให้ production เนี่ยนะครับเนี่ยด้านซ้ายสุดเนาะเนี่ยผมกองมาแล้วเป็นอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีทีมเนาะเป็น R&D Manager ก็กองมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ tab ให้ดูนะครับนะคือแยกแผนกไว้ก่อน อันนี้ผมแยกแผนกแล้วนะนี่แยกแผนกนะครับแบบนี้นะคือมันจะดูเหมือนซับซ้อนแค่ตอนทำรายชื่อนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเลยครับนะเข้าใจ logic มันจะง่ายนะครับ ก็ผมจะใส่สีแยกนะ Production เนี่ยขอให้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับนะแล้วก็ R&D เนี่ยนะครับเป็นสี เอาเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมกดใหม่นิดนึงนะเป็นสีเขียว อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเป็นสีเขียวแล้วก็มีตัวเนี่ยมันจะเยอะนิดนึงนะครับนะแล้วก็มี accounting นะครับอันนี้ผมเขียนติดกันนะมันจะมี accounting อยู่ด้านท้ายด้วยนะครับ อ่ะ นี่นะจะมี marketing ก่อนนะคือมี 4 แผนกเห็นไหมครับมี production มี R&D นะครับแล้วก็ marketing ก่อน marketing เอาสักสีฟ้าแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายปิดด้วย ตัว accounting นะครับอ่ะสีชมพูแล้วกัน นี่คือจะแยกเป็นก้อนให้เห็นว่าเนี่ยมีก้อน CEO ข้างบนอ่ะมีก้อน Director ข้างบน 3 คนมี CEO แล้วก็มี 4 แผนก ในแต่แผนกก็จะมีเนี่ยทีมย่อยแบบนี้ เรามาดู logic กันนะครับ หลักการเนี่ยถ้าใครเคยดูแล้วเนาะคือการกด tab เข้าไปนะครับ ก็ ผมได้ดูแบบนี้มันจะมี logic แบบนี้นะครับว่า สามคนนี้อยู่ตำแหน่งเดียวกันก็แน่นอนใหญ่สุดใช่ไหมครับ ก็ต้องอยู่แบบหน้าสุดอยู่แล้วนะ ทีเนี้ยทุกคนจะเห็นว่า CEO เนี้ยเขาต่อมาจากคนที่2นะครับ เดี๋ยวตอนทำเนี่ยเส้นที่เราขีดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปขีดเพิ่มเอง คือเราจะให้มองว่า CEO เนี้ยขึ้นตรงกับคนที่ 2 หมายความว่าถ้าเกิดขึ้นตรงเนี่ยนะครับ CEO คนนี้ต้องไปอยู่ระหว่างDirector คนที่2นะครับ ซึ่งหมายความว่าทั้งยวงเนี้ยนะครับขึ้นกับ CEO ด้วยเนี่ย มันจะต้องไปต่อจาก Director คนที่ 2 หมายความว่า Director คนที่3เนี้ยผมจะเอาออกนะ โดยการกด Cut Ctrl X นะครับ แล้วผมจะไปวางข้างล่างสุด นะครับ วางข้างล่างเนี่ยกล่องข้อความนี้เลย นี่ผมไปวางข้างล่างเพื่ออะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวทั้งก้อนนี้นะครับ เราต้องมีการ tab เข้าไปหมดเลยนะ เพราะว่าการ tab เนี่ยที่อยู่ใต้ใครเนี่ยจะอยู่เขาเรียกเป็นการลิงก์มาจากใต้คนนั้น ถ้าเกิดเราเอาคนที่3เนี่ยนะครับมาอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วเรามากด tab เนี่ยหมายความว่าทั้งยวงข้างล่างเนี่ยจะถูกโยงลงมาจากคนที่ 3 อันนี้คนเห็นภาพไหมคือการกด tab เนี่ยมันจะเป็นการสัมพันธ์ลงมาตำแหน่งลงมาจากคนคนนั้น ถ้าผมไป director คนที่ 3 มาวางที่เดิมนะแล้วกด tab หลังจากเนี้ย เดี๋ยวไอ้ทั้งยวงเนี้ยมันจะไปต่อจากคนนี้หมดเลยนะเนี่ยเราเลยต้องทำแบบนี้นะคือเอาคนที่ 3 มาไว้ข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวโครงสร้างเนี้ยจะยิงลงมาจากคนที่2 director คนกลางนี้นะครับนะโอเคเนาะทีนี้เรามาดูกัน วิธีการลดตำแหน่งลงมาเนี่ยนะครับก็คือการกด tab เนาะเนี่ยทุกคนแค่คลิกเนี่ยครับเนี่ยกล่องตำแหน่งเนี้ยผมก็กดเนี่ยกด tab นะครับนะก็ประมาณนี้นะกด tab แล้วนะครับคือตำแหน่ง CEO เนี่ยต่อจากคนที่ 2 นี้นะครับและจะเห็นว่าเนี่ย CEO คนนี้มี 4 แผนก Manager ใช่ไหม เราเนี่ยนะครับก็จะต้องเนี่ยผมมี manager แล้วนะนี่ manager นะครับ manager นะครับในทุกๆคนบนสุดของแต่ละแผนกเนี่ยผมจะมี manager ข้างล่างจะเป็นทีมหมดเลยโอเคอันนี้ผมพิมพ์ผิดไว้นะครับเดี๋ยวผมแก้เป็นทีมก่อนนะโอเคผมแก้เสร็จแล้วนะครับก็คือในแต่ละแผนกข้างบนเนี่ยมันจะมี manager อยู่อันบนสุดนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นทีมหมดเลยก็คือเป็นลูกทีมเขาเนาะดังนั้นเนี่ยนะครับหลักการก็คือเอาข้างบนก่อน CEO เนี่ยมี manager ที่อยู่ข้างล่างเขาเนี่ย4คนใช่ไหมครับหมายความว่า4คนนี้ต้องตำแหน่ง tab เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ย manager เนี่ยนะเราต้อง tab ไปอยู่นะครับเนี่ยหลัง CEO นะแบบนี้อันนี้ความหมายก็คือเขาจะขึ้นอยู่กับ CEO เนาะดังนั้นเนี่ย manager นะครับต้อง tab เท่ากันผม tab ไปเลยนะเนี่ยให้ manager เนี่ยนะครับ ตำแหน่งเท่ากันครับนี่ผมกด tab บนคีย์บอร์ดเอานะที่มันเลื่อนๆเนี่ยนะครับนี่กด tab บนคีย์บอร์ดเอานะครับเลื่อนขึ้นไปนิดนึงเนาะอ่ะก็คือเนี่ยกด tab เข้าไปนะครับว่าให้เห็นว่าเนี่ยตำแหน่ง manager เนี่ยนะครับ4คนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ CEO ทีนี้เรามาไล่กันนะเอาแผนกแรกก่อนก็คือเป็นตัว Production ใช่ไหมครับ manager คนนี้มีลูกทีม2คนใช่ไหมครับนะและแต่ลูกทีมเขาเนี่ยก็มีพนักงานของเขาเนี่ยอีกคนหนึ่งใช่ไหมดังนี้หมายความว่าพนักงาน2คนนี้ขึ้นกับ manager เราก็ต้องกด tab ไปครับนะผมให้เป็น 1.1 เนี่ยเป็นลูกน้องซ้ายคนนี้นะนี่ก็กด tab เข้าไปนะครับแล้วก็มี 1.2 คือคนขวานี้นะครับเนี่ยผมไล่แบบนี้นะเนี่ย 1.2 หมายความว่าเนี่ย 1.1 1.2 นะครับเป็นอยู่ใต้ manager และในแต่ละ 1.1 1.2 มีลูกน้องอีกอย่างละ1คนใช่ไหมก็กด tab เข้าไปแบบนี้ นี่แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับนี่กด tab แบบนี้หมายความว่าเนี่ย manager คนนี้มีลูกทีม2คนคือเป็น 1.1 1.2 นะครับและแต่ละคนก็มีลูกทีมอีกอย่างละ1คนเนี่ยมันจะตรงมาเป็นแบบนี้ก็จะได้ tab แบบนี้ต่อมาเป็น RD นะครับ RD เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะครับก็เหมือนเดิม RD เนี่ย Manager มีลูกน้อง2คนใช่ไหมแล้วก็เนี่ยผมแบ่งมาแล้วเป็น 2.1 กับ 2.2 นี่แบบนี้เห็นไหมแต่ 2.1 เนี่ยเขาไม่มีลูกทีมแล้วก็จบแค่นั้น แต่ 2.2 เนี่ยมีลูกทีมอีก2คนเห็นไหมครับนี่มีอีก2คนนะผมก็ tab ไปนะครับนี่มี2จุดนะครับนี่ 2.1 นะครับนะถ้าเป็นชื่อคนคงง่ายกว่านี้ใช่ไหมครับ <laughs> โอเคแล้วก็มีเนี่ย 2.22 นะครับนะก็คือเนี่ยคนเนี้ย 2.2 เนี่ยมีลูกทีม2คนแต่นะครับนี่คนนี้เนี่ยนะ 2.2.2 เนี่ยมีลูกทีมต่อมาเป็นเส้นตรงก็คือเขามีลูกทีมอย่างละคนเห็นไหมแต่ลงมาเป็นแนวเส้นตรงอย่างเงี้ยเราก็ต้องกด tab นะครับแบบนี้เนี่ย tab นี้คือ 2.22 คือคนนี้มีลูกน้อง1คนและคนนี้มีลูกน้องอีก1คนก็คือการ tab เข้าไปจะไม่ง่ายครับการเป็นลูกทีมลูกน้องเนี่ยก็กด tab ลงไปนะครับแบบนี้นี่นะอันนี้คือเป็น RD ส่วนนะครับที่เป็นตัวmarketing กับ accounting นี่คล้ายๆกันก็คือมีลูกทีมแค่อย่างละ2คนแล้วก็จบแค่นั้นดังนั้นเนี่ยเราก็จะกด tab แบบนี้นี่แบบนี้นะครับนี่คือจบแค่นี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้เรารวบก็ได้นะรวบเลยนะกด tab มันไม่หายนะครับนี่แบบนี้เนาะอ่ะอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้เป็นจบแค่นี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะทุกคนคือเนี่ยเราจะได้เป็นตำแหน่งนะครับ Director ยศเท่ากันก็เรียงแบบนี้นะครับแต่ CEO เนี่ยรองลงมาใช่ไหมแล้วก็ทั้งตัว paragraph เนี้ยนะครับมันเกิดจาก CEO ใช่ไหมเราก็เลยมา tab นะครับต่อจาก CEO แบบนี้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยได้ tab แบบนี้เสร็จแล้วก็คือเสร็จเลยนะครับนะเหมือนเดิมนะครับวิธีเนี่ยมันคือมันจะงงตอนที่ผมกด tab นะหลายๆคนอาจจะไปลองเปิดย้อนดูก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะกดที่กล่องข้อความ ที่เรา tab เสร็จแล้วใช่ไหมกด convert to smart art นะครับ more smart art graphic เหมือนเดิมนะครับนะ more smart art graphic แล้วก็มากด hierarchy จากนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดอยากได้ให้มันใกล้เคียงตัวอย่างจริงๆมันเลือกอะไรก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากใส่รูปแล้วก็ให้มันเหมือนตัวอย่างมากที่สุดจะเลือกเป็นวงกลมนะมันจะเป็นตัวนี้นะครับนะตัว circle picture hierarchy นะครับก็กดโอเคนะครับนี่นะครับเราจะได้เป็นเห็นไหมครับใกล้เคียงมากๆนะทุกคนก็คือลองดูนะครับเดี๋ยวผมกดย่อกล่องนิดนึงนะก็คือนะครับเราจะได้เนี่ยมี 3 คนข้างบนเห็นไหมครับแล้วต่อลงมาเป็น CEO เส้นมันยังไม่มีเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราไปลากเองนะครับแล้วก็คือมี 4 คนนี้นะครับนี่เรียงลงมาแล้วก็เนี่ยดู Marketing นะเห็นไหมดู Production อันซ้ายสุดเนี่ยก็เป็นเห็นไหมดูรูปก็ได้ครับเหมือนเป๊ะนะแล้วก็เป็น RD เห็นไหมครับเนี่ยคนขวามีลูกน้องโยงลงมาแล้วด้านขวาสุดเนี่ยที่เป็น Manager ของ Marketing กับ Accounting ก็มีแค่นี้จบเห็นไหมครับคือเสร็จแล้วที่เหลือเรามาตีเส้นกันเนาะทีนี้ผมจะบอกก่อนว่าถ้าใครมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับต้องบอกข้อจำกัดก่อนว่าของตัวที่เป็นแบบนี้ Circle เนี่ย Picture เนี่ยมันปรับ Layout ไม่ได้นะคือจะให้ดูครับถ้าผมกดที่กล่องข้อความนะกดที่ชื่อคนแล้วผมกด Ctrl A นะคือเลือกทุกอันนี้เลยนะ Layout เนี้ยมันปรับไม่ได้ Layout คืออะไรมาดูกันผมจะลองเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนเป็นแบบนี้คือไม่มีรูปนะครับตรงนี้นะครับถ้าเรากดกล่องข้อความแล้วกด Ctrl A คือเลือกทั้งหมดเนี้ย Layout เนี้ยมันเลือกได้ครับว่าจะให้เนี่ยนะครับมันเป็นแบบแนวตั้งลงมาแบบนี้คือมันจะเป็นแบบแนวตั้งผอมๆแบบนี้เลยนะครับนะเห็นไหมเนี่ยผมกดกล่องข้อความนะแล้วกด Ctrl A นะครับเนี่ยคือมันเลือกได้เป็น Standard นะครับเป็น Bold เป็นแบบทุกคนไปลองเล่นดูได้คือมันปรับได้หมดเลยนะครับเนี่ยเอาเป็นแบบนู้นแบบนี้คือบางทีเราอยากได้เป็นแนวตั้งลงมาก็มาปรับ Layout แต่ถ้าเกิดเรากลับไปเป็นตัว Circle เนี่ยนะครับที่จะใส่รูปได้ตัวเนี้ย มันปรับไม่ได้นะครับนะก็อันนี้โน้ตเอาไว้ให้ทุกคนเห็นละกันว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันแต่สมมติเราอยากได้ตัวอย่างประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเรามาต่อกันนะเอาให้จบอันนี้คือต้องบอกว่าใน pattern เขาเนี่ยคือมันจะเป็นชื่ออยู่ข้างๆเห็นไหมครับชื่ออยู่ข้างๆในตัวอย่างมันชื่ออยู่ข้างล่างถ้าเกิดเราอยากทำ มันจะ manual อีกนะครับนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแต่เป็นว่าเราดูตรงนี้ก่อนนะเราให้จบนิดนึงก็คือตีเส้นใช่ไหมครับวิธีนะคือ เราเหมือนทำ shape ธรรมดาแล้วครับนะก็คือเป็นการกด insert นะครับกด shape แล้วก็เป็นเส้นตัวนี้นะครับนะเนี่ยเป็นลายแต่ว่าเป็นลายแบบเนี้ย connector นะครับนะ elbow นะครับนะก็กดนะครับแล้วก็เนี่ยมาจิ้มนะใต้นี้นะครับเนี่ยมันจะแค่คลิกเข้าไปมันก็ขึ้นแล้วเนาะแล้วก็กดเนี่ยปรับตำแหน่งให้มันมาต่อไอตัวเส้นตรงกลางแล้วก็กดเหลืองๆเนี่ยนะครับมันจะโยงได้เห็นไหมเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็วางนะครับจะทำอีกฝั่งหนึ่งก็กด Ctrl D dog ก็ได้แล้วก็ใช้วิธีนี่ผมกด Ctrl D dog นะเป็นการเบิ้ลแล้วก็กดไอตัว rotate นะครับแบบ flip แทนคือสะท้อนกระจกอะครับนะขี้เกียจไปกดลากเส้นใหม่เนาะก็สะท้อนกระจกเอาตัว flip horizontal แล้วก็มาลากวางเองแบบนี้ นะครับเนี่ยมันก็จะได้เป็นเนี่ยเหมือนกับแผนผังแบบนี้แล้วนะครับใครอยากได้เส้นเพิ่มก็คือเป็นการลากเส้นเพิ่มนะครับก็ จะจบแค่นี้เลยสำหรับตัวแผนผังด้านซ้ายเห็นไหมมันก็จะ มันจะซับซ้อนตอนเรากด tab พอทำเสร็จก็คือจบที่เหลือก็คือเป็นการใส่รูปนะครับแล้วก็ไปคลิกใส่รูปได้ เอาผมจะลองคลิกใส่รูปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็สมมติผมเป็นคลิกตัวแรกแล้วกันนะ Director 1 ก็กดคลิกที่กรอบรูปกด From a File นะครับแล้วก็เนี่ยผมก็เอารูปพนักงานเข้ามาก็กดเนี่ย insert เข้าไปสมมติเป็นรูปผมเองนะครับเนี่ยก็อันนี้คือคลิกใส่เข้าไปทุกอันนะครับแล้วก็เนี่ย From a File แล้วก็ไปเอารูปจากโฟลเดอร์เรามาใส่ได้เรื่อยๆจนครบแบบนี้ทุกอันเลยนะครับเนี่ย ก็ทำได้ โอเคพอสมมติได้แบบนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบตัวอย่างเนี่ยเป๊ะเลยนะคือชื่ออยู่ข้างล่างใช่ไหมครับต้องมีความ manual ระดับหนึ่งนะแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวเพื่อความง่ายเดี๋ยวผมจะลองใส่รูปของผมเองให้ครบทุกอันก่อนละกันนะครับโอเคครับอันนี้ผมใส่รูปผมเสร็จแล้วนะครับนะ <laughs> โอเคดูแล้วมันแปลกๆไหมครับทุกคน อาจจะเป็นความหมายประมาณว่ามีเราคนนี้แหละนะครับนะทำทุกอย่างในองค์กรแล้วใช่ไหมครับโอเคเนาะ พูดแซวเล่นนะครับก็ให้เห็นแล้วกันว่าอันนี้สมมติผมใส่รูปนะคือคลิกใส่รูปแบบเมื่อกี้นะครับจนครบนะทุกคนก็ไปใส่รูปตามชื่อตามแผนกได้เลยใช่ไหมครับทีเนี้ยเราจะมาลองแปลงแบบนี้กันนะมันจะมีความ manual และสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือนะเราเนี่ยนะครับจะใช้วิธีการแปลงเขาเป็น shape แหละเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยมันจริงต้องบอกทุกคนก่อนว่าไอ้กล่องข้อความตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูกันนะคือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับตรงเนี้ยมันสามารถลากได้นะคือเนี่ยเราสามารถลากแบบเนี้ยขึ้นมาข้างบนแบบเนี้ยได้ทีละอัน manual ได้เลยนะทุกคนแต่ก็ต้องบอกว่าที่เราจะทำเนี่ยมันคือ manual นี่แหละนะครับแต่จะเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราจะลากจากอะไรลงมามันลำบากนะต้องมากดแบบอะไรพวกนี้ลำบากวิธีที่ผมแนะนำนะครับคือเราจะแปลงมันเป็น shape หมายความว่า ทุกคนทำให้มันจบก่อนไอตัว step การความสัมพันธ์เนี่ยไอลำดับ layout อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ตัว Smart Art Design ตรงนี้แหละก็คือที่เราแปลงมาแล้วเนี่ยแล้วกด Smart Art Design ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดด้านขวาจะมีคำว่า Convert คือเราจะ แปลงเขาเป็น shape นะครับก็คือกด convert เนี่ย to shape แบบนี้เลยปุ๊บนะครับหมายความว่ากดตรงนี้รูปจะเปลี่ยนเนี่ยก็มันจะเปลี่ยนยากแล้วนะคือต้องบอกก่อนทุกคนเมื่อกี้ตอนนี้มันเป็น Smart Art เนี่ยถ้ารูปใส่ผิดเนี่ยกด delete คือกดที่รูปแล้วกด delete ได้เลยนะมันจะกลายเป็นกล่องให้ใส่รูปใหม่ก็อันนี้แก้ได้คุณก็ทำให้มันเรียบร้อยให้มันจบนะครับพอทำเสร็จเนี่ยค่อยมากดตัว convert smart art แล้ว convert เป็น shape แบบนี้พอมันเป็น shape แล้วนะครับให้เราเนี่ยนะครับกดคลิกขวาแล้วกด ungroup ทิ้งนะครับอันนี้คือจะทำเพื่อความสวยงามแล้วนะ ungroup ทิ้งนะครับก็เนี่ยมันจะกลายเป็น shape แบบนี้ถามว่า ungroup ทำไมเพื่อที่ว่าเรานะครับจะสามารถรวบทีละ layer นะแล้วเราดึงลงมาคือดึงลงมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการจะจัดวางนะสมมติเนี่ยผมดึงมาก่อน step แรกอ่ะ step 2ดึงออกมานะครับเนี่ยทีละ layer แบบนี้นี่ดึงลงมานะครับตรงนี้นะนี่ดึงลงมานะครับดึงลงมานะครับถามว่าทำไงต่อนะครับตรงนี้คือเราจะสามารถจัดได้แบบค่อนข้างฟรีเลยก็คือเราเนี่ยจะถ้าใครอยากให้เขาเรียกว่าให้คือผมแนะนำผมนะผมว่าเราลากแต่ชื่อดีกว่าคือตำแหน่งรูปอย่าไปปรับเขาคือใน Smart Art Design มันตั้งมาตรงแล้วเรานะครับก็เอาเฉพาะกล่อง Text Box เนี่ยนะครับลากได้เนาะทีนี้สมมติใครพื้นที่ไม่พอก็รูปแบบนี้เราก็ลากขึ้นไปก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็ เอาตัวกล่อง text box เนี่ยลงมานะครับเนี่ยลงมาแบบนี้ ทีนี้กล่อง text box เดิมเนี่ยมันเป็นแบบชิดซ้ายเห็นไหมครับ ถ้าใครอยากได้กึ่งกลางเนี่ยเราก็รวบแบบนี้เลยก็ได้นะ รวบอย่างนี้เลยแล้วกดกล่องข้อความให้อยู่กึ่งกลางเนี่ยให้มันกึ่งกลางแบบนี้เลยนะครับเนี่ยกึ่งกลาง แล้วก็ค่อยมาเนี่ยลากกล่องข้อความที่เป็นชื่อใหม่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดกันนะ ก็ลากลงมานะครับ จะขยายก็ได้นะ รวบนะ รวบกล่องแล้วก็ขยายยาวๆแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้มันไอ้นี่ ทีนี้เห็นไหมครับ กล่องมันไม่อยู่ในระนาบเดียวกัน เราก็ใช้เครื่องมือ align middle นะครับนะ arrange align นะครับ กด middle ก็คือเครื่องมือ arrange align เนี่ยจะมีประโยชน์มาก ถ้าเกิดเรา ungroup แล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดได้นะ ใครไม่เคยใช้ไปหาดู YouTube ผมสอนได้ align การใช้เครื่องมือ alignment นะครับนะ ก็กด align middle เนี่ยมันจะเป็นการเรียงแนวนอนเห็นไหมมันจะตรงเป๊ะเลยนะ เราก็ค่อยมาจัดเนี่ยให้มันตรงอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็ยังไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับนะ ใครอยากให้มันตรงเป๊ะเนี่ยจริงๆเราสามารถรวบแล้วกด align ตรงนี้เป็น center ได้ center จะเป็นแนวตั้งเนี่ยกดแล้วมันจะตรงเป๊ะเลยนะครับนะสมมติเห็นไหมทุกคนเราจะได้แล้ว ถ้าเกิดเราอยากได้ให้กล่องนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเนาะเราก็ทำเหมือนเดิมครับคำแนะนำผมเนี่ยเวลาทำอย่าทำทีละกล่องนะครับให้เรารวบนะรู้สึกมันยาวไปก็ย่อหน่อยย่อหน่อยนะครับแล้วก็เนี่ยกดลงมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบเขาใช่ไหมก็คือใส่สีได้เลยตามนี้นะครับเนี่ยเราก็กดมันเป็นกล่อง text box 1อันนะครับใส่เข้าไปปึ๊บตรงเนี้ยถ้าเกิดอยากได้เป็นเขาเรียกเป็นเห็นไหมมันจะมีการทับซ้อนกันเนี่ยเราก็แค่เอาไปไว้ลากขึ้นไปแล้วก็กดคลิกขวา send to back นะครับการ send to back ก็คือจะไปไว้ข้างหลังเห็นไหมนี่ มันก็จะมีตัวผมซูมให้ดูนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีจริงๆในตัว Smart Art เนี่ยมันมี ขอบมาให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยมันจะเป็นขอบสีขาวแบบนี้เข้ามาให้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ถ้าเบี้ยวก็ปรับได้นะเนี่ยปรับเอานะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้หมายความว่าเราก็ทำแบบนี้ทีละอันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมติเสร็จแล้วใช่ไหมครับเส้นเนี่ยรู้สึกมันไอ้นี่ไปใช่ไหม เราก็ลากขึ้นไปได้ นะครับเนี่ยถ้าอันนี้มันปรับอะไรไปก็ลองดูนะครับนะเนี่ยเรากดลงมาก็ได้อะไรแบบนี้ นะครับหรือถ้าเกิดตรงนี้โหเส้นมันสับสนมากนะเดี๋ยวเราไปตีเส้นตรงเบิ้ลเอาก็ได้เนาะตรงนี้ผมก็อ่ะ ลากขึ้นไป นะครับเนี่ยลากขึ้นไปเนาะเนี่ยถ้าเส้นรู้สึกมันวุ่นวายนะครับเราตีใหม่นะครับนะตีใหม่ง่ายกว่าเนาะเนี่ยก็กดลากลงมาแบบนี้นะครับขนาดอะไรก็ปรับได้ถูกไหมครับเนี่ย เนาะอันนี้ก็โดนทับก็คลิกขวา bring to front หมายความว่ามันก็จะกินเวลาเหมือนกันนะในการทำตรงนี้อันนี้วุ่นวายก็ลบทิ้งไปนะครับเนี่ยเราก็เหมือนเดิมเลยครับทีนี้ผมจะบอกแบบนี้ ถ้าสมมติกล่องเราทำเสร็จแล้วนะทุกคนเราสามารถใช้ format painter นะครับนะ format painter นะครับนะกดที่ต้นแบบเนี่ยแล้วกด format painter แล้วก็ป้ายนะครับคือมันจะเปลี่ยนสีให้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเนี่ยเอ้ยมันคนละสีใช่ไหมเนี่ยในแผนผังเป็นสีแดงสมมติก็เปลี่ยนสีเองคือมันเป็นงานแมนนวลแล้วนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนสีนะครับเส้นนี้มันบังใช่ไหมกดคลิกขวา send to back เส้นนะครับก็ทำแบบนี้ได้เนาะเนี่ยมันก็จะเป็นการไล่ทำทีละอันแล้วทุกคนก็ไปลองปรับได้อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับเนี่ยทุกคนก็กดใครไม่นะผมเนี่ยอย่ากดทีละกล่องนะแล้วกดถ้าไม่รวบถ้ามันรวบแล้วมันจะติดอันอื่นเนี่ยก็กด shift ค้างไว้บนคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ shift จิ้มจิ้มจิ้มเห็นไหมแบบนี้แล้วก็ลากให้มันยาวหน่อยก็ได้เนาะแล้วก็ไงครับนี่กดเนี่ยลากพร้อมกันไปไว้ข้างล่างแบบนี้เหมือนเดิมอยากใส่สีสมมติอย่างงานนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมก็ใส่สีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเนาะทำพร้อมกันนะทำพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นเซตใช่ไหมเอาไปไว้ข้างหลังเหมือนเดิมครับคลิกขวา Send to back เห็นไหมนี่นะครับก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะทุกคนเห็นไหมเราก็ทำได้สมมติจะเอาเขาขึ้นไปก็รวบแล้วดึงเขาขึ้นไปแบบนี้นะครับเนาะเส้นยาวไปก็เนี่ยที่เราสร้างเมื่อกี้ก็ปรับเอา สมมติสุดท้ายเส้นนี้รู้สึกมันอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเส้นก็จริงๆอ่ะลบผมว่าเส้นอ่ะสร้างไม่ยากนะคือเราลบทิ้งปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ขีดเส้นใหม่ก็ได้แบบนี้เนี่ยขีดเส้นเองนะครับ แบบนี้เราก็มาลองปรับแต่งดู คือที่เราไปใช้ Smart Art เนี่ยเพราะว่าให้ตำแหน่งมันแบบเป็นระเบียบง่ายๆ เราขี้เกียจแบบมานั่งเล็งเองใช่ไหมครับ ที่เหลือก็มา manual เอาเนาะ อันนี้ก็เหมือนเดิมลากเซตนี้ขึ้นไปนะครับเนาะระวังนิดนึงถ้ามันติดเนาะก็รวบแบบให้มันระวังนิดนึงก็รวบขึ้นไปแบบเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยกล่องข้อความนะครับ อย่าไปทำทีละอันเนาะแล้วผมก็กด shift ค้างไว้แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเห็นไหมครับ แล้วก็ยืดเหมือนเดิม แล้วก็ลากลงมาข้างล่างแบบนี้ตำแหน่งเนี่ยมันจะค่อนข้างตรง แล้วก็เนี่ยใส่สีสมมตินี่เป็นสีเขียวเข้มใช่ไหมครับ เข้มขึ้นเอาเข้มประมาณนี้เลยก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นสีขาวเนี่ยคือทำพร้อมกันเห็นไหมครับลากขึ้นไปกดคลิกขวา send to back แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยมากมากไปน้อยไปก็ลองปรับแต่งดู เราก็จะได้แผนผังที่คล้ายด้านซ้ายของตัวอย่างแล้วนะครับ ก็ไปลองทำดูนะ คือหลักการเนี่ยก็เป็นการ ungroup แล้วก็มานั่งเรียงใหม่นะครับ ทุกคนก็จะได้เป็นแผนผังที่ได้แบบตัวอย่างด้านซ้ายเลยนะครับเนาะมีตำแหน่งด้วยนะคำแนะนำผมเนี่ยเป็นแบบนี้ เวลาเราทำเนี่ยอันนี้เป็นเชิงงาน design แล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกเน้นนะ ถ้าเป็นผมเนี่ย อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะ อาจจะเน้นชื่อก็ได้นะ คือหมายถึงว่าในกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งชื่อทั้งตำแหน่งใช่ไหมครับ เราอย่าไปใช้ฟอนต์ขนาดเท่ากันเนาะ เราอาจจะใช้เป็นชื่อนะตัวหนาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ อาจจะเป็นสักเนี่ยประมาณนี้สักประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ตำแหน่งก็ตัวเล็กลงนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรครับ ตัวกล่องมันยาวไปใช่ไหมเหมือนเดิมนะ เราก็กดเลือกพร้อมกัน 3 กล่อง แล้วก็ลากให้มันยาวขึ้นนะครับ เนี่ยลากให้มันยาวขึ้นนะ เนี่ยลองดูนะครับ ลากให้มันยาวขึ้นนะครับ เนี่ยอะไรแบบเนี้ยเราก็ปรับตัวกล่องใหม่ ตรงนี้ถ้าเขาไม่อยู่กึ่งกลางเราก็กดให้มันอยู่กึ่งกลางด้วยนะครับ อะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้มันรู้สึกมันจะมีช่องว่างนะ ก็กดเนี่ยเป็นการ manual นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีการเน้นน้ำหนักใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะ ทีเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดเฮ้ยผมจะไม่นั่งเน้นชื่อทีละมันก็เสียเวลาใช่ไหม เราใช้ format painter ได้นะครับนะ เรารวบนะครับนะ สมมติเราจะต้องการเน้นทุกกล่องพร้อมกันนะครับ เราสามารถกด format painter นะครับ โดยการ double click นะครับนะปึ๊บปึ๊บสองที มันจะเป็นการเปิดเครื่องมือค้าง เราสามารถรวบเนี่ยนะครับชื่อนะพร้อมกันเห็นไหมนี่ แต่ว่าต้องระวังลั่นนะนี่คือการลั่นนะครับกดย้อนกลับเนาะเนี่ยเราไปรวบเน้นเห็นไหมครับชื่อเนี่ยพร้อมกันนี่เห็นไหมเครื่องมือคือมันค้างอยู่นะ ผมแค่ไปคลิกรวบเนี่ยนะครับรวบทีละอันทีละอันนะกล่องมันลั่นก็เราไปค่อยขยายเอาเห็นไหมอันนี้คือเป็นการใช้ Format Painter Double Click นะครับนะก็แชร์ไว้ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเราทำเสร็จเนี่ยก็ผมว่าก็อาจจะกินเวลานิดนึงนะตอนทำนะครับ แต่ว่าก็เนี่ยลองเล็งๆจัดดูนะครับ มันก็จะทำให้เราได้เหมือนเป็นตัว Organize Chart แบบด้านซ้ายนะครับเนาะโอเคที่เหลือก็เป็นไปการปรับแต่งแล้วไปปรับให้มันเรียบร้อยนะครับนะทำให้มันเข้าที่เข้าทางประมาณนี้เนาะก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับเนาะประมาณนี้สำหรับตัว Organize Chart ที่มีตำแหน่งด้วยนะครับแล้วก็ให้ได้ design แบบด้านซ้ายนะครับโอเคฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ถูกใจชอบใจก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์เอาไว้ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ